วันนี้ครับผมจะมาถ่าย One Day Vlog กับผมนะครับหรือ One day with me นะครับก็ตอนนี้เป็นเวลาตี 4นะครับก็ผมจะไปนอนก่อนนะครับแล้วผมจะตื่นมาที่8โมงเพื่อเรียนออนไลน์นะก็จะเป็นยังไงเดี๋ยวไปเจอกันตอน8โมงเช้าเลยครับสวัสดีครับทุกคนตอนนี้ครับเวลา8โมงแล้วนะครับก็ผมตื่นแล้วก็ตอนนี้นะครับผมก็รอวิชาแรกเปิดอยู่นะครับเพราะว่าวิชาแรกของผมเริ่มตอน8โมง10นาทีนะก็เป็นวิชา Science 2คาบเลยแล้วก็พักนะนั่นแหละก็ตอนนี้ครับผมก็ตอนนี้ห้องเปิดแล้วนะโอเคเดี๋ยวผมไปเรียนก่อนนะครับแล้วกลับมาตอนนี้เป็นเวลา10โมงครับก็ผมไปเอาข้าวมาแล้วนะกับพัสดุครับก็แหละนะอีก10นาทีผมก็เรียนออนไลน์แล้วคาบต่อไปน่าจะเป็นดนตรีนะครับใช่แล้วผมมีสอบดนตรีด้วยนั่นแหละผมต้องรีบขึ้นไปเรียนแล้วเดี๋ยวมีสอบเดี๋ยวสอบไม่ทันนะโอเคที่ผมไปเอาเมื่อกี้นะครับก็คือข้าวกะเพรานะนี่น่ากินมากผมกินกะเพราไม่ใส่พริกนั่นแหละนะก็อีก3นาทีเริ่มเรียนนั่นแหละผมไปเข้าแอปรอดีกว่าถ้าใครสงสัยผมใช้แอปอะไรเรียนผมก็ใช้แอปชื่อทีมนะครับผมจะขึ้นที่ตรงนี้เลยนี่คาบเริ่มแล้วเดี๋ยวผมไปเรียนกันนะตอนนี้ผมก็เรียนรายจบแล้วนะก็ตอนนี้ผมก็ฟรีแล้วเพราะว่าผมเรียนรายจบแล้วแล้วก็ไม่มีงานแล้วด้วยนะตอนนี้เป็นทุ่มแล้วทุกคนแล้วก็ผมเพิ่งมาเห็นว่าชิ้นส่วนของแว่นผมอ่ะมันหลุดไปก็คือส่วนนี้เว้ยนี่เห็นปะมันหลุดไปใช่แล้วผมหาไม่เจอเลยข้างนี้มีข้างนี้ไม่มีนะผมเมื่อกี้ผมลองหาดูหาไม่เจอสักทีใช่ผมว่าน็อตมันคงหลุดแหละใช่โอเคตอนนี้ผมว่าผมอาจจะไปหาต่อไม่ก็ไปดูหนังแล้วก็เล่นเกมแล้วก็ไปอาบน้ำแล้วก็ไปนอนนั่นนี้ได้เป็นแผนผมนะแต่ผมก็งงอยู่เลยว่าผมจะดูหนังเรื่องอะไรดีนั่นแหละทุกคนผมหาการ์ตูนดูแล้วคือเป็นการ์ตูนที่แบบผมดูมา2ครั้งแล้วอ่ะอันนี้เป็นครั้งที่2นะกำลังดูอยู่ภาคที่เท่าไหร่เนี่ยภาคที่3ตอน4อ่ะใช่ผมดูมา2ครั้งแล้วอันนี้เป็นครั้งที่2หนุกดีนะชื่อเรื่อง Troll Hunter เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ตรงนี้นี่ใครอยากดูนะใน Netflix หนุกดีนะทุกคนผมว่าถ้าดูเรื่องนี้จบนะผมก็อาจจะไปเล่นเกมไม่ก็ไปหาอะไรทำเล่นๆนะไม่ก็เล่นกีตาร์แล้วก็นอนนะครับทุกคน โอเคก็ขอไปดูต่อให้จบก่อน นะแล้วก็มาอัดคลิปต่อ โอเคทุกคนเมื่อกี้ผมดูหนังจบไปแล้วนะก็ตอนนี้ผมกำลังเล่นเกมอยู่นะก็เกมชื่อว่า LOR นะทุกคนนี่เกมนี้เลย นี่เห็นปะ นี่ เป็นเกมการ์ดนะทุกคนอะผมชอบเล่นเกมการ์ดอยู่แล้วเว้ยตั้งแต่เด็กอะ แบบตอนเด็กผมชอบเล่นการ์ดอะ แต่ตอนนี้ไม่ค่อยได้เล่นแล้วเพราะไม่มีใครเล่นด้วยใช่ แต่เพื่อนผมมันเลิกเล่นหมดแล้วผมเลยไม่เล่นแล้ว ตอนนี้ผมเลยมาเล่นเกมนี้แทนนะทุกคน LOR นุกดีทุกคนเป็นเกมการ์ด ผมว่าผมเล่นเกมจบแล้วนะผมก็จะอาจจะไป อาบน้ำแล้วก็นอนเลยนะทุกคน ทุกคนก็คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะก็ไม่มีอะไรมากหรอกนะครับผมแค่มาโชว์แบบว่าสิ่งที่ผมทำทุกวันน่ะคือเรียนออนไลน์แล้วก็ทำนู่นทำนี่ทำนั่นแล้วก็นอนนะทุกคน นั่นแหละนะก็ สำหรับวันนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย